สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบกับครูโน๊ต ลูกอีสานคือเก่านะครับ มื้อนี้มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาบ้านๆ ร้องเพลงอีสานบ้านๆ กินมาม่าเกาหลีครับ มาม่าเผ็ดนะครับ เบิ่งแหน่ นี่ของแท้เลยบัดนี้นะครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าสิกินสองซองบ่เอานะครับ แต่ว่ากินกับนี่พริกแดงๆ เลยพี่น้องเอ้ย สิกัดลองเบิ่งจักคำหนึ่ง คันบ่ไหวก็สิพอนะครับ แต่ว่าต้องลองนะครับ ต้องลองกับขนมเส้นนะครับ เพื่อบ่อิ่ม อันนี้คือแนวแก้เผ็ด ช็อกโกแลตนะครับ บ่รู้ว่าแก้ได้บ่ มา ใส่ เริ่ม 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 เริ่มกระบวนการ กินได้บ่ได้กับมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นนะ นะครับ โอ้ มีฮอดในงาเว้ย ในงากับสาหร่าย ปรุงบัด คนใส่กันบัดนี้ครับ โอ้ มันสิเผ็ดปานใดหึ กัดกับพริกแดงบ้านๆ บ้านนอกเว้ย สิคักปานใด มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว รสกิน ผู้ใดพิษซบแตกปากแตกนี่แสบเด้อ ขอบอก <laughs> มาครับ มา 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 พู้นน่ะ อยากบ่ครับพี่น้อง จะแซ่บบ่ครับ อยากบ่ พู้นน่ะ เอาละเด้อครับเด้อ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ จักคำแรกหนึ่งแหน่ ยังบ่เผ็ด สำหรับโน๊ต รสชาติยังถือว่าธรรมดาอยู่ ลิ้นยังบ่รู้สึก เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ ลองเบิ่งก่อน สิเป็นจั่งใด คักบ่ กับพริกแดง อันนี้สิสู้กัน มาม่าเกาหลีพริกแดง พริกชี้ฟ้าแดง หมดไปหนึ่งลูก รสชาติตอนนี้ยัง ธรรมดาอยู่ สำหรับนอนยังธรรมดาอยู่นะครับ กัดไปอีกหนึ่ง เฮ็ดอิหยังคือจั่งผีบ้าเนาะ เอาบ่ พี่น้อง ฮอทดอกก็ใส่ฮอทดอกอัน คือน้ำบิ๊กซี่ธรรมดาแหละครับ เมื่อความเผ็ดเริ่มมา แต่ยังบ่ถึงขั้นสุดที่สุด เส้นเขานุ่มอีหลีพี่น้องยอมรับ เส้นนุ่มแห้ง มันนะมันเป็นหน่อยๆได้พี่น้องบักพริก แซ่บ ถ้าที่ว่าไปแล้วก็ บ่เผ็ดปานใด แซ่บกินกับส้มตำนี่ล่ะพี่น้อง ตำส้มตำเลยครับ บ่เผ็ดคัก ทอดหนังควาย แก้จักหน่อย ความเผ็ดเริ่มมา ลืมแกะไว้พี่น้องเอ้ย รสชาติใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ แซ่บ มึงจากมือคือสิบ่ฟ้าวปานใดนะครับ ช็อกโกแลตจะเข้า รสชาติได้การ ได้การพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเด้อ พากันไปลองเบิ่ง แซ่บสุดยอด ขนมเส้นว่าสิกินคือสิบ่ไหวแล้วครับ ว้า โอเคเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตาม จะคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ